ปัจจุบันกำลังพักอยู่กับลูกๆของเธอจอร์จหลุยและชาลอตและในขณะที่เธอยังคงต่อสู้กับโรคมะเร็งต่อไป เคทมิดเดิลตันก็ออกจากพื้นที่สำรองของเธอแล้ว เจ้าชายวิลเลียมร่วมกับภรรยาของเขาในสิ่งพิมพ์ที่น่าประทับใจนี้ เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงที่ลานบินกองทัพอากาศในวันเสาร์ที่วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่ยืนยันนักบินเสียชีวิตหลังเครื่องบินสปิตไฟในสงครามโลกครั้งที่สองตกในทุ่งใกล้สถานีกองทัพอากาศในเมืองลินคอนเชียร์ เครื่องบินลำนี้เป็นของ Battle of Britain Memorial Flight ซึ่งประจำอยู่ที่กองทัพอากาศคอนนิงสบีและกองทัพอากาศกล่าวว่าจะดำเนินการสอบสวนอย่างละเอียดตามคำกล่าวของเฮลโล เจ้าชายวิลเลียมและเคทมิดเดิลตันไม่พอใจกับเรื่องนี้จึงต้องการแชร์ข้อความสะเทือนใจบนโซเชียลเน็ตเวิร์ก เราเสียใจอย่างยิ่งที่ทราบข่าวบ่ายวันนี้จากราฟ โคนิงสบี ความคิดของเราคือค่ำคืนนี้ด้วยความใกล้ชิดกับนักบิน การต่อสู้แห่งการบินเพื่อรำลึกถึงสหราชอาณาจักรและถึงครอบครัวราฟทั้งหมด เพื่อเป็นการเตือนใจข้อความสุดท้ายจากวิลเลียมและเคทซึ่งขณะนี้กำลังต่อสู้กับโรคมะเร็ง ย้อนกลับไปในเดือนเมษายนเมื่อพวกเขาแสดงไว้อาลัยต่อผู้เสียชีวิตจากการถูกแทงอย่างน่าสลดใจในซิดนีย์ เหตุการณ์น่าสยดสยองนี้เกิดขึ้นที่ศูนย์การค้าเวสต์ฟิลด์ สี่แยกบอนไดมีผู้เสียชีวิต หก รายและบาดเจ็บ สิบสอง รายและเด็กทารกวัย เก้า เดือนต้องได้รับการผ่าตัด การชนกันระหว่างเครื่องร่อนทั้งสอง หลังเกิดอุบัติเหตุกองทัพอากาศระบุผ่านการแถลงข่าวว่าเป็นเรื่องน่าเศร้าอย่างยิ่งที่เราต้องยืนยันการเสียชีวิตของนักบินกองทัพอากาศคนหนึ่งในอุบัติเหตุอันน่าสลดใจซึ่งเกิดขึ้นในวันนี้ใกล้กับกองทัพอากาศ ครอบครัวของนักบินได้รับแจ้งแล้วและเราขอให้เคารพความเป็นส่วนตัวของพวกเขาในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ ตามดวงอาทิตย์นักบินเสียชีวิตหลังจากเครื่องร่อนสองเครื่องชนกันขณะลงจอดที่สนามบิน ข้อความของตำรวจกล่าวเสริมว่าการสอบสวนกำลังดำเนินการอยู่หลังการเสียชีวิตของชายวัย สี่สิบห้า ปีหลังจากการชนกันระหว่างเครื่องร่อนสองลำที่สนามบินใกล้เมืองแบล็กลีย์ ตำรวจนอร์ทแฮมตันเชียร์และสำนักงานสอบสวนอุบัติเหตุทางอากาศ ไอ ได้เปิดการสอบสวนเพื่อระบุสถานการณ์ของเหตุการณ์ และทำความเข้าใจสาเหตุของการชนกันที่นักบินได้เข้าร่วมในงานแสดงการบินพลเรือนที่อยู่ห่างจากฐานทัพออกไปเก้าไมล์เพื่อรำลึกถึงบทบาทของนักบินราฟในการต่อสู้กับการโจมตีของเยอรมันในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง